นี่คนใช้ Honda Jazz นะฮะ ต้องฟังไว้นะฮะ ขับกระตุก รถกระตุกกึกกักกึกกัก นี่เปลี่ยนมาหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นคอยจุดระเบิดนะฮะ หรือจะเป็นเอ่อหัวเทียนเปลี่ยนหมดแล้ว ก็ยังไม่หายสุดท้ายข้องใจ แกะหัวฉีดมาดู โอ้โห เออ กองหัวฉีด กองหัวฉีดผุ นี่กองหัวฉีดผุ
ปิดมัน
ผุเลยกองหัวฉีดผุเลย นั่งทำเองเลย ตัดปัญหา บางคนบอกต้องไปเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ นี่ เบิกศูนย์มาเลยนี่กองหัวฉีดสี่หัวพร้อมโอลิง เดี๋ยวทำเองเลยเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูลบ แล้วฉีดน้ำยาล้างเข้าไปนะฮะ ลอง test ดู หนึ่งสอง นี่นะฮะ เจ้าตัวนี้นะคือกรองที่อยู่ในหัวฉีดนะครับนี่ กรองอยู่ในหัวฉีดหน้าตาเป็นงี้ มันจะกรองเศษฝุ่นเศษสกปรกนะฮะไม่ให้เข้าไปในหัวฉีด ตะกร้าที่ออกมาเขาดูตะกร้าหน่อยสิ มันเหลือแต่ตัวตะกร้ามันหายไปแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่เอาของใหม่วางนะอย่าเพิ่งขอนี่ของใหม่เป็นอย่างนี้นะ แต่ของผมเนี่ยมันเสีย มันเลยไม่เหลือเลย โอเค ใส่เลยพี่รถจะประกอบหัวฉีดกลับเข้าไปแล้ว ล้างให้สะอาด จำลองสตาร์ทนะครับ อ่า ตอนนี้สตาร์ทติดแล้ว อ่าฮะ แต่ว่าตอนนี้จะมีไฟ Engine โชว์อยู่ มีการ report แล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะมาลบโค้ดกันต่อไปนะครับ เราจะมาเช็คดูค่าต่างๆของรถนะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิรถเนี่ยอ่านได้หมดละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสององศาละ อ่า ทุกอย่างขึ้นหมดแล้ว รอบเครื่องยนต์ตอนนี้เดินอยู่ที่ เจ็ดร้อยนะฮะ ห้าสิบรอบเนี่ย เราลองเบิ้ลดู โอเค อันนี้ โอ บี ดี อ่านทุกอย่างได้หมดแล้ว แล้วก็เช็คเซ็นเซอร์แล้ว ตอนนี้ก็จบแล้ว ลบไฟ Engine เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ทุกอย่างจบปิดงานได้ อ่านะครับ แล้วก็จะมาสรุปนะฮะ ผลในการซ่อมนะฮะ เจ้าแจ๊สนะฮะ ตัว G ของผมเนี่ยนะฮะ เอ่อ รถเนี่ยใช้งานมาประมาณ เอ่อ แปด แปดหมื่นกิโลนะฮะ ตอนนี้เพิ่งถึง แปดหมื่นกิโล อาการที่เกิดขึ้นคือขับไปอยู่ดีๆนะฮะ แล้วรถก็มีการสะดุด คือขับไม่เรียบ แต่ช่วงออกตัวรถจะค่อนข้างสะดุดเยอะหน่อยนะฮะ ก็เลยคิดว่ารถยนต์สันดาปเนี่ยมี อ่า โอกาสเกิดขึ้นอยู่สองอย่างหลักๆนะฮะ ก็คือมี เอ่อ ไหม้น้ำมันก็ระบบไฟ แต่เนื่องจากว่ากรองอากาศเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนมาก็เลยตัดปัญหาเรื่องอากาศหรือกรองตันไปได้เลย เราก็เลยเอาสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือ รื้อหัวเทียนแล้วก็ชุดคอยจุดระเบิดมาเปลี่ยน แต่คราวนี้คือเห็นว่ารถค่อนข้างกิโลค่อนข้างหลาย หลายหมื่นแล้ว ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนทั้งหัวเทียนแล้วก็คอยจุดระเบิดเลย แต่เราก็ยังมีอาการเดิมอยู่ อาการเดิมคือไม่เปลี่ยนเลยอาการเดิมแบบยังสั่นเหมือนเดิมไม่ลดลงเลย ก็เลยตัดสินใจลองยกชุดหัวฉีดมามาตรวจสอบดูก็ชัดเจนนะฮะว่าชุดหัวฉีดก็คือตัวระบบกรองหัวฉีดเนี่ยมันอุดตัน แล้วก็เข้าไปอุดตันในระบบทำให้หัวฉีดเอ่อ หัวฉีดสูบสามและสูบสี่นะฮะไม่จ่ายน้ำมันจ่ายแต่บางมากนะฮะก็เลยเปลี่ยนอย่างที่เราได้เห็นกันเบื้องต้นนะฮะเนี่ยปัญหาของ Jazz จี อี ที่หลาย ๆ คนที่พูดมาเนี่ยก็จะมีอยู่แค่นี้ ไม่คอยจุดระเบิดเสีย ก็หัวฉีดตัน ใครที่ขับรถสะดุดไม่ต้องตกใจนะฮะนี่ค่าซ่อมนี่แค่หลักพันบาท ซ่อมเองก็ถูกหน่อยถ้าให้ร้านซ่อมอย่างน้อยคุณก็ยังรู้นะฮะว่าเบื้องต้นว่าเป็นอะไร จะได้ไม่ต้องลุกลามว่าต้องไปซ่อมนั่นนี่โน่นคือจริงรถญี่ปุ่นเนี่ยทนมาก อันนี้ใช้แบบไม่คิดว่าจะมันมันจะมันจะพังนะ แต่มันก็ยังดีนะ มันก็ยังพังแบบขับได้นะ มาจอดหน้าร้านตัวเองได้ โอเคนะครับเผื่อคลิปนี้เป็นความรู้ให้ใครนะครับ